สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานนี้ที่บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีดีดีมีไลฟ์หรือว่าในดีดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะแต่ให้ไม่เป็นไม่เป็นไรเช่นกันค่ะหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะมาค่ะวันนี้ค่ำคืนนี้นะคะรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างเป็นห่วงคุณมากเป็นห่วงในความใจดีความนะคะเป็นคนดีของคุณนั่นเองนะคะแล้วตอนนี้เวลานี้เรารู้สึกว่านะคะบางสิ่งบางอย่างนั้นอยากจะสื่อสารกับคุณมากๆด้วยความเป็นห่วงและรักคุณมากนั่นเองนะคะเขาอาจจะเป็นใครเราก็ไม่รู้เพราะตอนนี้เวลานี้มีบางสิ่งบางอย่างที่โคตรเป็นห่วงคุณนักหนาในความใจดีของคุณในความเป็นคนดีของคุณนะคะการเป็นคนดีและการเป็นคนใจดีมันก็ไม่ได้ดีสำหรับคุณเองนะคะเราบอกไว้เลยนะคะและตอนนี้เวลานี้สิ่งที่บางสิ่งบางอย่างมาบอกคุณเขาเป็นห่วงคุณเป็นห่วงอะไรคุณณช่วงเวลานี้ เขาเป็นห่วงคุณ นะคะเรื่องการเงินนะคะแล้วเขามาบอกว่าด้วยความใจดีของคุณคุณเป็นคนที่หาเงินเก่งไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามแต่นะคะถามว่าการที่คุณใจดีนะคะเป็นคนดีชอบช่วยเหลือเอื้อเฟื้อคนอื่นในเรื่องการเงินนะคะถามว่าคุณเสียดายเงินที่หาไปไหมเดี๋ยวก็ต้องเสียออกไปคุณก็เสียดายแต่คุณ balance แต่คุณเข้าใจว่าชีวิตคนเราก็มีขึ้นมีลงคุณเป็นคนที่มีความสามารถเงินที่เสียไปมันจะได้กลับเข้ามาเป็นเท่าทวีคูณเพราะนี่คือดวงชะตาของคุณกำลังเปลี่ยนไป The Wheel of Fortune นั่นเองนะคะเราบอกเลยว่าบางสิ่งบางอย่างเขาไม่ได้มาบอกนะคะว่าเขาเป็นใครแต่นะคะดวงจิตดวงวิญญาณพวกนี้เป็นดวงจิตดวงวิญญาณที่ห่วงรักรักคุณมากๆนะคะอาจจะเป็นเทวดาประจำตัวคุณอาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณ เคารพและศรัทธาท่านมาเป็นห่วงคุณท่านมาบอกคุณ นะคะเพราะมีพลังงานหยินหยางอยู่ในตัวนั่นเองนะคะนี่คือไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงคุณจะมีโชคลาภนะคะสิ่งที่คุณสูญเสียไปไม่ต้องเป็นอะไรอาวรณ์เพราะสิ่งที่คุณสูญเสียไปมันจะกลับเข้ามาหาคุณเป็นเท่าทวีคูณนั่นเองนะคะอีกไม่นานนี้คุณจะมีโชคมีลาภมีเงินทองหลั่งไหลเข้ามาเพราะฉะนั้นให้คุณทำตัวมีความสุขปล่อยวางทุกสิ่งให้ได้นั่นเองนะคะความดีของคุณจะเป็นเกราะป้องกันคุ้มครองภัยไม่ให้คุณได้เจออุปสรรคที่หนักหน่วงนั่นเองและตอนนี้เวลานี้บางสิ่งบางอย่างนะคะที่เขาเป็นห่วงคุณรักและเอ็นดูคุณนะคะ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณณตอนนี้เวลานี้ค่ะมาค่ะ The Fool นะคะ ให้คุณระวังการใช้เงิน ให้คุณระวังการใช้เงินนะคะ เพราะถ้าคุณไม่ระวังเรื่องการใช้เงิน คุณเป็นคนเก่ง คุณหาเงินเก่ง แล้วก็เก่งทุกๆด้าน เป็นคนฉลาด แต่ถ้าสำหรับกับครอบครัวคุณแล้วนะคะ คุณจะเปย์ครอบครัวคุณไม่ว่าจะเป็นพี่น้องญาติของคุณอะไรก็ตาม เมื่อพี่น้องญาติของคุณมาขอคุณ คุณก็จะให้ นี่แหละค่ะ ระวังความฉลาดของคุณและความใจดีของคุณ มันก็เป็นเหมือนดาบสองคมนั่นเองนะคะ สิ่งที่ท่านมาเตือน ระวังคุณจะไม่เหลืออะไรเลย ถ้าคุณใจดี ใจดีให้ถูกคน ใจดีกับบางเรื่องได้ ใจดีกับบางคนได้นั่นเอง แต่ถ้าการเงินที่คุณได้จ่ายออกไป คุณจะได้กลับคืนมาแน่นอนค่ะ เพราะบุญบารมีของคุณสูงนัก แม้ว่าภายนอกรูปร่างของคุณจะเป็นยังไง แต่เนื้อในของคุณเป็นคนดีมากๆ นี่คือบางสิ่งบางอย่างมาบอกคุณ เพราะฉะนั้นให้คุณมีสติคุณเป็นคนฉลาดอยู่แล้วค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ตอนนี้เวลานี้บางสิ่งบางอย่างที่ นะคะ รักและเอ็นดูคุณมาบอกคุณและท่านมองคุณเป็นอย่างไรอีกคะ มาค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 ให้คุณมีสติอยู่กับตัวเองตลอดเวลา ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้หญิงหรือ High Priestess คุณเป็นคนที่สายธรรมะธรรมโม เป็นสายที่นะคะ เข้าวัดเข้าวา เชื่อในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เคารพในสิ่งศักดิ์สิทธิ์และท่านบอกว่ายิ่งคุณทำดีมากเท่าไหร่ สิ่งนั้นจะกลับมาหาคุณอย่างง่ายดาย และนะคะ รู้จักปล่อยวาง ถ้าอะไรที่มันสูญเสียไปแล้วสมมุติญาติพี่น้องมาขอความช่วยเหลือจากคุณ คุณไม่ต้องถามเขาหรอกค่ะ เขาก็อาจจะเกิดขัดสน ถ้ามันเสียไปบางสิ่งมันจะได้เข้ามา ก็คือความอบอุ่นของพี่น้องของญาติคุณคิดไปในทางบวกแบบนี้นะคะ แล้วคุณจะกลายเป็นคนที่มีความสุขมากขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะว่า ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะคะ อยู่กับตัวเองเข้าใจตัวเองนะคะ สิ่งที่สูญเสียไป เดี๋ยวมันจะมีสิ่งใหม่ที่เลอค่า คุณเสียเงินให้พี่ให้น้อง คุณเสียเงินให้เพื่อน หรืออะไรเพื่อนมายืมเงินคุณ แต่คุณก็หามาได้มากกว่านั้น เชื่อแม่หมอค่ะ เพราะสิ่งดีๆ เพราะนี่คือมีบางสิ่งบางอย่างมาบอกคุณว่าคุณเป็นคนดีมาก คุณทำดีมากเท่าไหร่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นไม่มีแม้คนอื่นไม่เห็นแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์กล้องวงจรเห็น แอปพลิเคชันเงินเห็นนั่นเอง แอปพลิเคชันเทวดาในบัญชีของคุณเห็นว่าคุณจ่ายออกไปเพื่ออะไรนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ เราบอกเลยว่า Knight of นะคะ Knight of Wands นะคะ อัศวินถือถือไม้เท้าการงานคุณเสียไป ให้คุณมีสติแล้วยิ่งการงานของคุณนะตอนนี้ให้คุณโฟกัสในเรื่องการงาน คุณเป็นคนฉลาดอยู่แล้ว ยิ่งคุณโฟกัสเรื่องการงานและพยายามนะคะทำให้การงานของคุณมีชื่อเสียงโด่งดัง โด่งดัง คุณเป็นคนฉลาด คุณเป็นคนมีรอบรู้ ยิ่งคุณได้เดินทาง คุณจะได้ได้เจอไอเดียใหม่ๆ จะมีคนเข้ามา support คุณ ไม่มีใคร support แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาของคุณนะคะ สิ่งที่คุณเคารพบูชา และบางสิ่งบางอย่างที่มาบอกคุณณในเวลานี้มา support คุณอยู่เสมอ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายตอนนี้การงานให้คุณโฟกัสเรื่องการงานนั่นเองนะคะ ท่านมองเห็นคุณว่าคุณมีความเก่ง มีความสามารถเหมือนท้าวเวสสุวรรณเหมือนกวนอูนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ บางสิ่งบางอย่าง Four of Cup บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ทันใจคุณ มันอาจจะไม่ได้ดังใจคุณ ก็ขอให้คุณปล่อยวาง สามถ้วยมันอาจจะไม่ได้ดังใจ แต่ก็มีอีกหนึ่งถ้วยที่คุณถือมาประคองมา เห็นไหมคะ สามถ้วยที่ตั้งอยู่นี่ มันอาจจะไม่ได้ดังใจ แต่ก็มีหนึ่งถ้วยที่คุณประคองไม่ให้มันร่วงนั่นเองนะคะ ทุกคนคะ นี่คือสัจธรรมของชีวิต มีขึ้นก็ต้องมีลงนั่นเอง มีได้ก็ต้องมีเสีย ให้คุณวางให้ลงปลงให้ได้ แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตคุณแน่นอนค่ะ เพราะนี่คือบางสิ่งบางอย่างที่รักและเอ็นดูคุณ เห็นคุณ เป็นคนดี เป็นคนมีเมตตา ชอบช่วยเหลือคนอื่น ไม่ว่าคนอื่นจะเข้ามาในรูปแบบไหน เมื่อคุณได้เห็นไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์เพื่อนญาติพี่น้องอะไรก็ตาม นี่แหละเขาเรียกว่าคนดีตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ แม้คุณจะจมขนาดไหน แต่ก็จะมีบางสิ่งบางอย่างผลักให้คุณเหนือน้ำนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ แปดนะคะ เซเว่นนะคะ เซเว่นตอนนี้ช่วงเวลานี้คุณรู้สึกอึดอัด นะคะ ให้คุณตั้งหน้ารับกับบางสิ่งบางอย่างที่จะเข้ามา ตอนนี้ให้คุณตั้งหน้ารับ คุณมีสติอยู่กับตัวเองนะคะ ถ้ารู้ว่าปัญหามันจะมา ให้ตั้งหน้าตั้งด่านรับปัญหาได้เลยค่ะ เมื่อคุณตั้งด่าน รู้ว่าข้าศึกจะมา ก็ต้องตั้งตั้งด่านรับจริงไหมคะ ถ้าเรารอนะคะ โดยไม่ตั้งด่านรับ อ๋อ ข้าศึกจะมาเหรอ ไม่เป็นไร ไม่เอาค่ะ เราต้องตั้งด่านรับ แล้วเราจะเป็นผู้ชนะต่ออุปสรรคและปัญหาที่กำลังจะเข้ามา ให้รู้ตัวเองอยู่เสมอนั่นเองนะคะ และตอนนี้เวลานี้นะคะ สิ่งใดที่คุณจะต้องเผชิญ บางสิ่งบางอย่างที่มาบอกคุณนี้นะคะ ท่านอยากบอกอะไรให้คุณเข้าใจณช่วงเวลานี้ค่ะ การงานนะคะ การงานของคุณระวังเรื่องการงานของคุณจะเข้ามาแบบถาโถมดีค่ะสำหรับแม่หมอนะคะ งานเข้ามาก็หมายถึงเงินจะเข้ามา คุณจะได้ไม่ขัดสนเรื่องการเงิน ยิ่งคุณเงินงานเข้ามาเยอะเท่าไหร่ แต่ให้ระวังเรื่องสุขภาพ จัดระเบียบการงานนะคะ อย่าทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นอน แปด ชั่วโมง ทำงานก็ แปด ชั่วโมง นั่นเองนะคะ ทุกคนแบ่งหรือถ้าคุณเป็นเจ้าขององค์กร คุณก็ต้องแบ่งงานนะคะ ให้ถูกกับคนนั่นเองแล้วคุณจะสบายใจขึ้น แต่ถ้าคุณเป็นลูกน้อง งานหนักก็ไปบอกเจ้านายว่า เฮ้ย งานมันหนักนะ อะไรเงี้ย แต่ถ้าคุณทำงานฟรีแลนซ์ คุณก็ต้องรู้จักผ่อนหนัก ผ่อนเบา นั่นเองแล้วโอกาสใหม่ๆ จะก้าวมาสู่ชีวิตคุณ แต่ถ้าคุณเริ่มนะคะ ทำธุรกิจใหม่ๆ แน่นอนแหละ ธุรกิจใหม่มันอาจจะหนัก มันอาจจะเหนื่อย แต่ความหนักความเหนื่อยนี้คุณต้องแบ่งเวลา เวลาพักผ่อน เวลาทำงานให้ถูกนั่นเอง นี่คือท่านเป็นห่วงคุณในเรื่องการงานที่คุณทุ่มเทให้กับงานนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ อะไรที่คุณทำแล้วมีความสุขให้คุณทำเลยค่ะนี่คือ Nine of Cups ที่เราบอกว่าสามถ้วยมันอาจจะไม่ได้ดังใจ แต่มันก็มีหนึ่งถ้วยที่คุณประคับประคองและตั้งรับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือปัญหาปัจจัยภายนอก ปัจจัยภายนอกคือเราไม่สามารถควบคุมได้ ปัจจัยภายในบางสิ่งบางอย่างเราก็ควบคุม control ไม่ได้เช่นกัน และตอนนี้คุณจะเจอเส้นทางลัดในชีวิต ประตู Lion ของคุณได้เปิดแล้ว ถ้าคุณเจอ Nine of Cups เมื่อไหร่ให้คุณได้รู้เลยว่าประตู Lion Lion Gate ประตูแห่งความสำเร็จ ประตูแห่งราชสีห์ ประตูแห่งความยิ่งใหญ่ของคุณได้เกิดแล้ว ชีวิตคุณได้ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านสิ่งเรื่องราวต่างๆมาแล้ว ความดีของคุณจะปกป้องคุ้มครองคุณ เพราะนี่คือบางสิ่งบางอย่างที่เป็นห่วงคุณในสิ่งที่คุณทำ คุณเป็นคนดีเหลือเกินนะคะ เราบอกเลยว่าที่คุณเจอปัญหาแบบนี้ เดี๋ยวคุณก็จะแก้ได้นั่นเองนะคะ เพราะว่าความสุขความมั่งคั่งร่ำรวยเข้ามาหาคุณแล้วค่ะ Nine of Cups ธุรกิจการงานของคุณคุณคุณจะลงล็อกมากขึ้น คุณจะเจอเส้นทางลัด บางคนไปเส้นทางตรง แต่คุณไม่ต้องไปเส้นทางตรงหรือเส้นทางอ้อมอะไร เหมือนคุณนั่งจรวดมาเลย นั่นเองเพราะความดีบารมีของคุณที่ช่วย support คนอื่นต่างๆ นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคนเห็นไหม นี่คือสิบดาบ มันจบแล้วค่ะ ใครทำไม่ดีกับคุณนะคะ สิ่งนั้นจะย้อนกลับไปหาเขาเอง โดยคุณไม่ต้องทำอะไรเลย สิบดาบมา คุณก็ส่งสิบดาบนั้นกลับ เพราะคุณรู้ตัวเองว่าแล้วว่าสิ่งไหนจะเข้ามาหาคุณ คุณมีสติอยู่กับตัวเองตลอดเวลา ใช้จ่ายเงิน คุณหาเงินได้เก่งก็จริง อย่าลืมนะคะ มีคนชอบก็มีคนไม่ชอบ เพราะฉะนั้นจะให้คนอื่นรักเราทุกคนก็เป็นไปไม่ได้นั่นเอง และนี่คือสิบดาบ มันจบแล้วเรื่องราวต่างๆที่คุณเจอมานะคะ ไม่เกินไม่เกินสิบวันนี้ หรืออย่างเร็วก็คือจบเลยนั่นเองนะคะ สิบดาบและสิบไม้เท้า ความแข็งแกร่งของคุณ ความเก่งของคุณ ความเป็นผู้ตั้งรับ บางสิ่งบางอย่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละค่ะ มาคอยคุ้มครองคุณ ปัดเป่าอุปสรรคปัญหา สิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน หรือเรื่องครอบครัว หรือเรื่องอะไรก็ตามที่คุณเจออยู่ณสถานการณ์ตอนนี้นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ นี่คือ Seven of Wands เจ็ดไม้เท้า เจ็ดไม้เท้าหมายถึงว่าคุณจะเจอความท้าทายในชีวิต ความท้าทายในเรื่องการงาน คุณเลือกเอาว่าคุณจะอยู่แค่นี้ อยู่จุดจุดนี้ หรือคุณจะก้าวไปสู่จุดใหม่ๆ ที่จุดนี้เป็นจุดที่จะนำพาความเจริญรุ่งเรืองชื่อเสียงมาสู่คุณ มีการขยับขยายสาขา คุณจะได้เจอโอกาสใหม่ๆสำหรับคุณเป็นโอกาสด้านการงานที่ท้าทาย ท้าทายเพื่อให้คุณก้าวไปสู่จุดที่ยิ่งใหญ่ ถามว่าสมมุติว่าคุณเป็น ระดับนายพล เมื่อคุณเป็นระดับนายพลสูงสุด คุณก็อยากเป็นผบทบแบบนี้ค่ะ นี่แหละค่ะ ก้าวใหม่ในชีวิตคุณ เพราะฉะนั้นจะต้องมีการนะคะ แข่งขันยื้อแย่งตำแหน่งซึ่งกันและกัน แต่ถ้าเป็นธุรกิจการงาน คุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจ คุณอาจจะมีคู่แข่ง และคู่แข่งนั้นก็มีชั้นเชิงเหมือนเหมือนคุณนั่นเอง แต่คุณได้รู้เขารู้เราแล้ว เพราะความดีบุญกุศลที่คุณทำไว้ทำให้บางสิ่งบางอย่างเข้ามา support คุณด้วยความดีของคุณนั่นเอง โดยคุณที่โดยคุณเองก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่คุณทำอยู่นั้นอ่ะ มันคือความดีนะ มันสิ่งที่ดีๆ นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน มันจบแล้วค่ะนะคะ นี่คือ The Tower บางคนนะคะ มีอคติกับคุณมาก มีการสาปแช่งนะคะ บางสิ่งบางอย่างสาปแช่งทำพิธีกรรมสาปแช่งคุณด้วย แต่ แม้ว่าจะมีคนทำพิธีกรรมสาปแช่งหรือทำร้ายคุณด้วยวิธี การไหนก็ตามแต่นะคะ หรือใส่เวทมนต์ดำก็ตามแต่ หรือตอนนี้คุณเจอปัญหาธุรกิจล้มละลาย หรืออะไรก็ตามแต่ที่มาทำให้จิตใจคุณอ่อมคุณยม คุณไม่อยากทานข้าว ไม่อยากออกไปเจอใคร ให้คุณลุกขึ้นมาค่ะนะคะ เพราะคุณคือคนเก่ง ถ้าคุณไม่ใช่คนเก่ง ถ้าคุณไม่ใช่คนดี ป่านนี้คุณชัตดาวน์ตัวเองไปแล้ว นั่นเองนะคะ และนี่คือชีวิตใหม่ที่คุณจะได้รับ เพราะ The Wheel of Fortune นั่นเองค่ะ การเงินใหม่ๆ เป็นการเงินนะคะ เงินตราต่างประเทศ คุณจะมีรายได้หลากหลายช่องทางนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนับจากนี้ชีวิตของคุณการงานของคุณจะอยู่ที่นะคะ ไม่มีอะไรทำร้ายคุณได้เท่ากับตัวเท่ากับพลังงานภายในจิตใจของคุณนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณได้ได้รับ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย Page of Wands นะคะ ธุรกิจการงานของคุณนะคะ เหมือนคุณได้เริ่มนะคะ ธุรกิจใหม่ๆ แล้วผ่านโปรไปสามเดือนแล้ว สิ่งงอกงามในชีวิต สิ่งงอกงามในธุรกิจการงานของคุณ มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง ธุรกิจการงานด้วยความเก่งบารมีของคุณ คุณเป็นคนสวย คุณเป็นคนมีความสามารถนะคะ เป็นคนมีความสามารถที่หนักแน่นนะคะ วางแผนระเบียบจัดการทุกสิ่งทุกอย่าง มีหยินมีหยางอยู่ในตัว เป็นคนสวย เป็นคนใจดีนะคะ ใครมาขอความช่วยเหลือพี่น้องนะคะ หรือว่าลูกน้อง หรือว่าใครก็ตามด้วยความใจดีของคุณนี่แหละค่ะ บางสิ่งบางอย่างถึงมาบอกคุณว่าใจดีได้ แต่ว่าต้องมีสติด้วยนั่นเอง นี่คือท่านมาเตือน คุณเป็นคนเก่ง หาเงินเก่ง เป็นคุณแม่ที่ดี เป็นภรรยาที่ดี วางแผนรอบคอบ แม้บางครั้งคุณจะรู้สึกว่า เอ้ย เงินเนี้ยคุณได้สูญเสียไปแล้ว แต่คุณก็เอามาเป็น โพสิทีฟ ว่า อ๋อ เงินนี้สูญเสียไป เพราะคุณยังได้ช่วยอีกหลายชีวิตให้เขาได้กิน ได้ใช้อีกหลายหลายวันให้คิดกับตัวเองแบบนี้นะคะ ถ้าช่วงเวลานี้ ใครมาหยิบยืมเงินคุณนะคะ แล้วคุณให้เงินเขาไป ก็แสดงว่านั่นแหละค่ะนะคะ คุณได้ช่วยชีวิตเขา แต่ช่วยชีวิตครั้งนี้ ช่วยด้วยความมีสตินั่นเองนะคะ นี่ค่ะ ราชินีถือเหรียญ และผลกระทำที่คุณได้ทำได้ช่วยเหลือได้ support คนอื่นนะคะ ด้วยความดีของคุณ คุณเป็นคนใช้เงินเก่งด้วยนะคะนะคะ ให้ระวังเรื่องการเงิน การงานไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ คุณเอาอยู่ และตอนนี้คุณกำลังจะมีโชคใหญ่ในด้านการเงิน เสียไปแล้ว แต่คุณจะได้กลับมาเป็นล้านล้านเท่า เพราะขึ้นราชินีถือเหรียญนั่นเองต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ เพจนะคะ Page of Cups นะคะ ช่วงนี้เวลานี้ถ้าคุณรู้สึกจิตใจหม่นหมองอ่อนโยนให้อยู่กับตัวเอง เข้าใจตัวเองดึงสติตัวเองกลับคืนมา เพราะบางสิ่งบางอย่างนะคะ เข้ามาบอกคุณในตอนนี้ทรายบางสิ่งบางอย่างนะคะกำลังจะส่งสิ่งดีๆมาให้คุณ สิ่งดีๆนั้นเราไม่รู้ว่าเป็นอะไร แต่สิ่งไม่ดีกำลังหลุดออกไปจากชีวิตคุณ แม้แต่คุณใสเวทมนต์ดำหรือคนคิดไม่ซื่อ แม้แต่ใครคิดอคติกับคุณเขายังแพ้ภัยตัวเองเลยค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสิ่งที่คุณสูญเสียไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินอะไรก็ตามแต่คุณจะเห็นช่องทางเส้นทางใหม่ๆทางด้านการเงินโอกาสใหม่ๆคุณเห็นไหมคะนี่คือ Page of Wands นี่คือ Page of Cups นี่คือ Page of Coin นะคะมีแต่เรื่องใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณเหมือนตอนนี้คุณอายุไม่ว่าคุณอายุเท่าไหร่แต่เหมือนคุณเพิ่งจบแล้วได้ทำงานใหม่ๆผ่านโปรนั่นเองนะคะคุณจะเห็นช่องทางคุณเป็นคนที่ หาเงินเก่งตั้งแต่เด็กแล้วนับจากนี้เส้นทางสายใหม่เส้นทางทางด้านการเงินถ้าคุณมีลูกลูกคุณคุณไม่ต้องเป็นห่วงลูกคุณนะคะลูกคุณจะนำเงินนำทองมาให้คุณนั่นเองธุรกิจลูกธุรกิจการงานของลูกคุณนับจากนี้จะมีแต่ความมั่นคงขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะแต่ถ้าคุณเป็นคนโสดไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนับจากนี้นี่คือบางสิ่งบางอย่างที่มีความรักและเป็นห่วง เอ็นดูคุณเพราะความดีเพราะสิ่งดีที่คุณทำช่วยเหลือคนอื่นนั่นแหละค่ะ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วแต่ความดีมันมาช้าแต่ก็มานะ <laughs> เราเชื่อว่าความดีอ่ะมันมาช้าจริงนะทุกคนเพราะว่าความชั่วมันจะมาเร็วเพราะเราจะไปโฟกัสแต่ความชั่วนั่นเองค่ะต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณเห็นไหมคะเราบอกแล้วว่าความดีจะชนะทุกสิ่งทุกอย่างถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณได้ผ่านร้อนผ่านอุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมันทำให้คุณเป็นคนที่มองโลกกว้างขึ้นสายตากว้างไกลมากขึ้นคุณไม่ได้มองแค่หนึ่งปีสองปีสามปีแต่คุณมองห้าปีอนาคตธุรกิจการงานของคุณคุณจะทำยังไงให้มีการขยับขยายสาขาให้ลูกคุณต่อไปลูกคุณจะได้เป็นเจ้าของกิจการแทนคุณนั่นเองนี่คือสิ่งที่คุณคิดไว้คุณเป็นคนที่มองโลกกว้างมากที่สุดนะคะแล้วคุณก็มีทักษะและมีอุดมการณ์ที่แน่วแน่ในการสร้างธุรกิจการงานของคุณนั่นเองค่ะต่อค่ะนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะราชาถือไม้เท้าราชาผู้เก่งนะคะผู้เก่งในด้านทักษะการงานแล้วคุณก็เป็นคนที่ฉลาดมองคนออกทุกด้านนั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนี่แหละค่ะเขาเรียกว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้แม้ว่าจะเจอวิบากกรรมนะคะมันก็คือจังหวะชีวิตให้คิดว่าอย่างนี้แม้เรา ทำแผนงานที่ดีแล้วแต่ถ้าจังหวะชีวิตมันยังไม่ใช่งานนั้นก็ยังไม่เหมาะสมกับเราแต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะมันถึงเวลาที่คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆนี่คือชีวิตใหม่ของคุณเดอะสตาร์คุณเห็นไหมคะชีวิตใหม่ที่มีการเปลี่ยนแปลงคนเราจะเปลี่ยนชีวิตใหม่ได้ก็ต้องเจออุปสรรคปัญหาหรือสิ่งไม่ดีเข้ามา เข้ามาเพื่อสอนให้คุณเข้าใจชีวิตบทเรียนราคาแพงสิ่งที่คุณสูญเสียไป ก็คือหนังสือเรียนชั้นดี สิ่งเงินทองที่คุณเสียไปจากบางสิ่งบางอย่างหรืออะไรก็ตามนะคะ ถึงขนาดคุณล้มละลายหรืออะไรนะคะ ให้คุณรู้ว่านั่นคือคอร์สวิชาเรียนที่เป็นราคาแพงที่สุดในชีวิตคุณ คุณก็บอกนี้นั่นคือค่าเทอมในการเรียนวิชาหลักสูตรของคุณเพื่อเป็นหลักสูตรของชีวิตคุณนั่นเองค่ะ แล้วนี่คืออะไรคะ The Star ชีวิตใหม่ถ้าคุณจะก่อตั้งธุรกิจ บางคนกำลังจะก่อตั้งธุรกิจ คุณจะได้เดินทาง เดินทางคุณจะได้มี inspiration ใหม่ๆ และบางคนจะมีการติดต่อสื่อสารนะคะ สื่อสารในการทำงานในการสร้างธุรกิจใหม่ๆ เปิดบริษัทใหม่ๆ ถ้าตอนนี้คุณจะทำการธุรกิจ เปิดธุรกิจใหม่ๆ จะมีหุ้นส่วนเข้ามาดีลงานกับคุณ คุณลงมือทำได้เลยค่ะ เป็นจังหวะโอกาสที่ดี เพราะคุณได้รู้ได้วางแผนรอบคอบแล้วนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 นับจากนี้นี่แหละค่ะ เราถึงบอกว่าสิ่งที่คุณสูญเสียไปไม่ว่าอะไรก็ตาม ให้คิดว่ามันคือค่าเทอมคอร์สเรียนให้คุณได้เป็นด็อกเตอร์ในชีวิตของคุณนั่นเอง แล้วสิ่งที่คุณจะได้มาคือเงินทอง นี่คือนะคะ พระแม่กวนอิมให้น้องนาจาส่งเงินมาให้คุณเก้าเหรียญหรือเจ้าแม่ทับทิมสิ่งที่คุณไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังมอบให้คุณ แต่คุณจะต้องลงมือทำ เพราะนี่คือเก้าเหรียญเงินทองชีวิตใหม่ คุณจะได้ชีวิตใหม่ในเร็ววันนี้นะคะ เร็วขึ้นแค่ไหนขึ้นอยู่กับพลังงานของคุณนี่คือบางสิ่งบางอย่างที่รักและเอ็นดูคุณเห็นสิ่งที่คุณทำคุณทำดีเหลือเกิน คุณใจดีกับคนอื่นเหลือเกิน มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้เจอความสุขของคุณสักทีนั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณเข้ามาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย นี่คือบางสิ่งบางอย่างที่รักและเอ็นดูคุณมาก เห็นความดีในสิ่งที่คุณทำ คุณไม่เคยคดโกงใคร คุณมีแต่ช่วยเหลือคนอื่น ไม่ว่าคนนั้นคุณจะรู้จักมากน้อยแค่ไหน เพราะนี่แหละค่ะ เนื้อแท้ของคุณบุญบารมีที่คุณสั่งสมมาต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ The Hermit ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง คุณเป็นที่ปรึกษาคนอื่นได้ เป็นที่ปรึกษา เป็นพ่อหมอ เป็นแม่หมอ ถ้าคุณจะทำเงิน เงินของคุณมาจากการเป็น เป็น healer healing คอยปรึกษาคนอื่น หรือนะคะ ด้วยความที่คุณคอย support คนรอบข้างนะคะ ไม่ว่าคนนอกคนในก็ตาม สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณคุณ ถ้าคุณจะนำเงิน คุณจะได้เงินไปเรียนต่อศึกษาต่อที่ต่างประเทศ เพราะ Hermit คือการศึกษา การศึกษาให้เก่งขึ้นนั่นเองนะคะ บางคนจะได้ไปเรียนต่อไปศึกษาเป็นด็อกเตอร์จริงๆนั่นเองนะคะ แล้วคุณจะได้เงิน เงินนี้เงินก้อนนี้มาจากที่คุณคิดว่าอุ๊ยอยากเรียนต่อปริญญาด็อกเตอร์จังเลย จะมีเงินไหน คุณจะมีเงินเข้ามาด้วยความที่คุณเป็นคนดีนี่แหละค่ะ คุณคอย support สิ่งที่เสียแล้วให้มันเสียไป สิ่งใหม่จะยิ่งใหญ่กว่าเดิมนั่นเองค่ะ The Hermit มาบอกคุณแล้วนะคะ ถ้าคุณจะหาเงินไปเรียนต่อศึกษาต่อ คุณจะมีเงินเข้ามาด้วยเงินแบบฟลุกๆ ด้วยความที่บุญบารมี เดี๋ยวบางสิ่งบางอย่างจะส่งมาให้คุณด้วยความด้วยปาฏิหาริย์ เราบอกเลยว่ามันจะมีปาฏิหาริย์ เอ๊ะ คุณจะได้ โดยคุณไม่ได้ตั้งใจเลยว่าสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ เดี๋ยวจะมีคนเอาเงินมาให้คุณนะคะ ถ้าคุณอยากเรียนต่อด็อกเตอร์ หรือคุณอยากเอาเงินเนี่ยไปทำธุรกิจบางสิ่งบางอย่าง แล้วจะมีคนนะคะมา support มาสนับสนุนมาร่วมหุ้นกับคุณ แต่ถ้าเขาไม่ได้ร่วมหุ้นกับคุณ เขาจะเอาเงินมาช่วยเหลือคุณนั่นเอง แต่ถ้าคุณไม่ได้ลงทุนทำธุรกิจอะไร อยู่ดีๆ คุณก็จะมีเงินเข้ามานะคะ เข้ามาเพื่อให้คุณได้ทำบางสิ่งบางอย่าง ทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อช่วยเหลือคนอื่น เงินนี้เข้ามาแล้วให้คุณเอาไปช่วยเหลือคนอื่น และให้คุณเก็บไว้ส่วนตัวด้วยนั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง นี่คือความดีของคุณสิ่งดีๆนะคะ ที่บางสิ่งบางอย่างส่งมาถึงคุณ ณตอนนี้เวลานี้คือด้านเงินทองอุปสรรคปัญหา The Tower บางคนได้จบออกไปแล้วนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god สาธุ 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 ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง The World นะคะ คุณจะได้รับเงินตราต่างประเทศ บางคนจะได้ทำงานเกี่ยวข้องกับคนชาวต่างชาติ นี่คืออะไรคะ นี่คือนะคะ เจ้าแม่กวนอิมนะคะ Universe ก็คือโลกทั้งใบ เจ้าแม่กวนอิมจะประทานพรให้คุณแล้วก็เจ้าแม่ทับทิมนะคะ แล้วก็อะไรคะ อันนี้เทพเจ้าแห่งด้านการงานนะคะ หรือว่าใส่สินเอียะก็ได้นั่นเองนะคะ การเงินการทองของคุณโชคชะตาของคุณได้เปลี่ยนไปแล้ว นี่คือเจ้าแม่ให้น้องนาจาเอาเงินมาให้คุณ เงินมาจากไหนไม่รู้ แต่คุณจะได้รับเงินก้อนเป็นหลักหมื่นหลักแสนหลักล้าน แล้วคุณจะมีเงินเก็บคุณมีเงินเก็บครั้งนี้นะคะ เงินเก็บยังไม่พอ คุณยังได้ทำบุญทำทานอีกต่างหาก นี่แหละค่ะ ความดีของคุณ สิ่งที่แม้ว่าใครไม่เห็นความดีของคุณ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็น คุณไม่ได้เป็นแค่ คุณไม่ได้เป็น ภาระของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียว แต่คุณก็ทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์รู้ว่าคุณก็ทำดีได้เหมือนกัน สิ่งแม้ใครไม่เห็นแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นว่าคุณทำความดี แม้ใครไม่เห็นว่าคุณทำความดีแต่กล้องวงจรเห็นและตัวคุณเองก็รู้ว่าคุณทำความดี นี่คือความโชคดีนะคะ ที่บางสิ่งบางอย่างมามอบให้คุณ คุณปรารถนาจะมีโชคมีลาภ คุณจะได้โชคลาภ เพราะบางสิ่งบางอย่างที่รักและเอ็นดูคุณเหลือเกิน เห็นสิ่งที่ทำคุณ เห็นสิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้ คุณ คุณทำดีมากนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนดีมากนะคะ มันเป็นที่ประจักษ์แล้ว สมควรแล้วที่คุณจะได้รับนะคะ สิ่งไม่ดีจะโยนจะมีบางสิ่งบางอย่างผลักออกไปจากชีวิตคุณ ตอนนี้ความสุขกำลังเข้ามาหาคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย การงานการเงินก็จะโดดเด่น ถ้าคุณจะตั้งบริษัทหรือคุณจะไปเรียนต่อ คุณจะมีเงินเข้ามา support คุณ โลกใบใหม่ของคุณ คุณจะได้เดินทางไปต่างประเทศ บางคนอยู่ต่างประเทศแล้ว บางคนไม่ได้เดินทางไปต่างประเทศ แต่คุณก็จะได้ศึกษาหาความรู้นะคะ ทำให้ธุรกิจองค์กรของคุณขยายใหญ่ระดับประเทศนั่นเองนะคะ แล้วคุณถามว่ามีโชคมีลาภไหม มีโชคมีลาภก้อนใหญ่เป็นหลักหมื่นขึ้นไปนั่นเอง แล้วก็เป็นหลักแสนหลักสิบล้าน สิ่งที่เสียไปมันน้อยกว่าสิ่งที่คุณจะได้มานั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่สิ่งอ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพระแม่กวนอิมท่านมองเห็นคุณและมอบให้คุณและเจ้าแม่ทับทิมแล้วก็เทพทั้งหลายต่างมอบมอบให้คุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายต่างมอบให้คุณวันนี้ค่ำคืนนี้แม่หมอไปแล้วนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ